สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร ขอนำเสนอกวีนิพนธ์เขียนแผ่นดิน ประพันธ์โดย นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ บทกวีแม่ลาการ้อง ลำการ้อง อำเภออินทร์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี จากลำแม่ลาจรดการ้อง น้ำล่องลดเลี้ยวเป็นลำไหล ผ่านทุ่งข้าวทองเป็นยองใย ไม้ไร่ร่มพื้นอยู่ยืนยาว ร่มเรือนร่มลานร่มแรงเรี่ยว หน้าเกี่ยวร่วมเกี่ยวทุกเคียวข้าว หน้ากล้าร่วมกล้าหวานกล้าพราว นี่คือเรื่องราวของแผ่นดิน ข้าวปลาแม่ลาแม่การ้อง เต็มคลองเต็มคุ้งเต็มทุ่งถิ่น หน้าน้ำน้ำพลอยร่วงร้อยริน หน้าแล้งไม่สิ้นกระแสธาร มีลำเจ้าพระยามาคล้อยคล้อย มีลำน้ำน้อยมานองย่าน มีลำแม่ลาการ้องพาน เลี้ยงบ้านเลี้ยงเมืองสิงห์บุรี อ่านโดยน้ำฝนแว้นแคว้น ประธานสโมสรนิสิตคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร